โอ้โห
นี่
ฟันมาก
เฮ้ยอันนี้ใครที่เราดูไม่ออกจริง
จริงไหมเนี่ย
จริงเหรอ
หน้าชัดขนาดนี้
นิวเหรอนิวเหรอ
พี่ดาวสังเกต
โอ้หล่อจัด
ซูมหนวดเข้าไป
ซูมหนวดเข้าไป
ไอ้จอน
ฮะ
จริงเหรอจอน
จริงโบเขียนนิดนึง เขียนหมดแล้วเหรอจริงโบเขียนนิดนึง
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวก่อนนุนิวตอนนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้ม.5 ครับโตแล้วทำไมโดดมาโตคนเดียวเลยอ่ะ
หนูดูโตกว่าตอนนั้นอีกนะตอนนี้ดูเด็ก
ใช่ตอนนี้ปัจจุบันดูเด็กกว่า
แก่จังเลยอ่ะ
ดูถืออะไรอ่ะ
ถือพัดอยู่
พัดเหรอ
พัดหรือไม้คทา
ว้าย
ไม่มีแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่มีเหรอ
มันต้องสะบัดอยู่ไงฟึบอย่าง
นี้ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์
เรื่องอะไรอ่ะ
หน้าหนูคิดอะไรอยู่บึ้งเลยนะ
ตอนนั้นเก๊กขรึมอยู่
เก๊กขรึม
เล่นแสดงละครเวทีเรื่องมู่หลาน เราเป็นฮ่องเต้
เราเล่นเป็นฮ่องเต้
ใช่ครับ
ใครเป็นจันเจ้า
ทำหน้าขรึมๆหน่อยขมวดคิ้ว
ลูกมู่หลานไม่มีจันเจ้า
คนละ
อะไร
ไหนอะ
จันเจ้ามันเป่าบุญจินมู่หลานไม่มีจันเจ้า
ทรงมันได้พี่ดาว
ทรงอาจจะทรงมันก็มีความคล้ายจริงๆพี่ดาวอยากขอ3คำให้กับรูปนี้
แก่มากขรึม
ว้าว
แก่มากขรึม ตอนเด็กๆเราเป็นเด็กแบบไหน
อันนี้น่าจะไม่เด็กแล้วนะครับ
ถ้าไปย้อนไปตอนเด็ก
ตอนนู้นเลยใช่ไหมครับก็ชอบแกล้งคนอื่นครับไม่ได้แกล้งแบบนั้นนะเหมือน
แบบนั้นแบบไหนยังไม่รู้เลย
ไม่ได้แบบว่ากลั่นแกล้ง ใช่แบบว่าหยอก
หยอก
อย่างคุณพ่อจะบอกครับว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กพูดมาก
จริงเหรอ
พูดมากพูดเยอะมากเลยแล้วชอบพูดแกล้งอย่างบางคำที่คุณพ่อบอกอ่ะไม่ได้ห้ามพูดเราก็จะยิ่งพูด
จำได้ไหมจำได้ไหม
น่าจะชอบทำเสียงแบบแป๊ดแป๊ดแป๊ดหน่อยเสียงแบบ
หยอกหยอกคนอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ตอนนี้หนูก็เป็นอยู่นะ
ตอนเด็กเป็นครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาช่วงนึงอ่ะเหมือนเราขี้อายขึ้นเราพูดน้อยลงน้อยลงเยอะมากๆเลยครับจนมาอยู่บ้านนี้นี่แหละ
ตอนนี้เราเป็นเด็กยังไงเริ่มขี้อายยัง
ตอนนั้นก็ยังขี้อายอยู่ครับแต่ว่าเริ่มมั่นใจขึ้นแล้วครับเพราะว่าตอนนั้นทำกิจกรรมเริ่มเยอะแล้วด้วย
ทำไมเราถึงเลือกรูปนี้
เอารูปที่ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นดีกว่าเราไว้หนวดด้วย
ใครจะไปคิดนะแบบฮ่องเต้มัดขรึมนะตอนนี้ก็กลายมาเป็นน้องนุนิวของพวกเราในวันนี้
ลุคนี้ทุกคนอาจจะหลังจากนี้อาจจะไม่ได้เห็นอีกแล้วก็ได้ครับน่าจะไม่ได้ไว้ไม่มีโอกาสได้ไว้หนวด
อันนี้ก็คือวาดเอาด้วยไหมวาดเอาเพิ่มด้วยปะ
วาดเพิ่มนิดหน่อยค่ะตอนนั้นก็ไว้ด้วยครับตอนม.ปลายไว้หนวดนะครับไม่ได้โกน
หรือว่าหนูลองไว้ไหม
เราหนูไว้หนวดเหรอ
ลอง
เฮียนิวสวัสดีครับ
เฮ้ยก็ดีนะ
ก็ดี
เปลี่ยนลุค
ก็ดีนะครับ
เปลี่ยนลุคเฮ้ย หล่อมาก
ก็ได้อยู่นะ
น่าจะเป็นรูปวัยเด็กที่ดูโตที่สุดแล้วที่เพื่อนๆเลือกมานะคะ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground นะคะแล้วก็สามารถดูคลิปอื่นๆได้ตรงนี้เลยค่ะ